เนี่ยกูลบคูณหารแล้วยังไงมันก็ขาดไป6 กล่องเว้ย
เดี๋ยวบอกนายก
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยใครวะ
เสียงเหมือนน้าเลย
เออเสียงมันคุ้นไหม
มามิยะปะเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ยไปดีกว่าออก
ไปไหนอะ
ไปไหนอะ
ไปไหนอะไปไหนอะ
รถ
ไอ้หนุ่ม
แรง
ครับพี่
BunReuang ครับผมไปก่อน BunReuang
พี่เรื่องสวัสดีครับ
แซมสวัสดีแซม
ใครเนี่ย
อ๋อใครมาจากคนไหน
ไอใส่เสื้อวิปริต
เฮ้ย
บอกเสื้อวิปริตเนี่ย
พี่อาคุณสวัสดีครับพี่
นี่มึงดูถูกวัยรุ่น
ทำไมพี่เปลี่ยนไปเยอะเลยวะ
ไอสัตว์
ผมไม่ชิน
มึงตบปากเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย
วัยรุ่นทองหล่อ
พี่อาคุณนะ
พี่อาคุย
มึงเลีย
ขอโทษพี่ขอโทษ
ถ่ายคลิปแล้วเลียกล้องไว้
ครับอุ้ยอ้าว
คือเดี๋ยวนี้พี่เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่อาคุณ
เราเล่นเราเล่น
อุ้ยเอ้า
ตำนานเหรอ
ตำนานผู้ไม่เคยจางหาย
ตำนาน
แป๊บนะคนดู
ไอแซมทำอะไรแซม
เอ้ยน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาหาพี่อาคุณครับ
น้าสวัสดีครับ
หาใครนะ
มาหาพี่อาคุณ
มันเฮียชื่ออาควย
คุณพี่คุณ
อาคุณนะ
นี่นะเนี่ยคนเนี้ย
เสื้อเรนโบว์อะนะ
เขาพูดถึงมันพูดนะครับใคร
นี่เสียงเป็นไร
เสียงเป็นไรอ่ะ
ใครครับ
เสียงเป็นไรอ่ะ
คนนั้นคือน้าศิลาเหรอครับ
อะไรเนี่ยหวานแหววแต๋วชิวหาเลยนี่ตัวใครเนี่ย
เขาเป็นใครเหรอเรื่อง
นะครับน้าศิลาน้าศิลา
น้าศิลา
เป็นหัวหน้าสภาใช่เป็นหัวหน้าของแก๊ง
นะเดี๋ยวผมมาครับ
อ่า
เป็นหัวหน้าทุกแก๊งเหรอ
ใช่เขาเป็นหัวหน้าสภาไง
มึงบ่นอะไรเนี่ยมึงคุยกับใครเนี่ยฮะที่นี่มันบ้าเพราะว่ามึงคุยกับใครเนี่ย
โทษครับ
ไอเฮียต้องเปิดอันนี้ normal เปิด normal เขาถึงได้ยิน
ก็เปิดแล้วนี่ไงสวัสดีครับนะ
สวัสดีไอ้ตุ้ยสวัสดีลูก
อ้าวไม่คุยกูนี่หว่า
ป่าพักบ้างหรือยังเนี่ย
พักแล้วลูกป่าจะกำลังจะไปถามหาอามามิยะนั่นน่ะมันยืนพาดมอไซค์อยู่มันไม่ตอบเลย
อ๋ออามามิยะ
ใช่ป่าก็มาเจอใครก็ไม่รู้ตัวแต่งตัวเหี้ยไม่รู้เนี่ยลูกดูสิ
โอ้ my god
เรนโบว์เลยอ่ะ
ไอ้พลดูก่อนพลมันบอกว่าให้ถ่ายรูปไปให้มัน
สวัสดีครับ
อาโคยไง
อะไรนะ
ชุ่มไปด้วยเลือด
ชื่ออาโคย
อาโคยไอเด็กเหี้ยนะ
มีใครขายเงินแดงไหมครับ
ข้างในน่ะเขาบอกว่าแฟชั่นทองหล่อ
มีใครขายทอง
แฟชั่นอะไรนะ
ทองหล่อ
แฟชั่นทองหล่อ โอ้โห
ใช่เขาบอกว่าอาโคยผู้นำแฟชั่นทองหล่อ
เขาแต่งแบบเนี้ยคนไปติดเขาตึมในนั่นนะ
ติดเลยแป๊บนึงแต่งตัวอย่างนี้คือคนติดตึม
เขาใช่เขาบอกสาวติดตึม
เขาบอกว่าอาโคยบอกว่าหล่อจนรากงอกแล้วอาโคย
อุ้ย
อย่างนี้สาวติดตึม
ตกใจหมดเลย
ตกใจอะไรอาโคย
ขวัญอ่อนด้วย แม่งใส่คอกด้วยไอ้เหี้ย
ตกใจหมดเลย
ไอ้เรื่องญาติมึงเหรอ
เป็นพี่ครับเป็นเพื่อนพี่เฉินครับนะ
เพื่อนใครนะ
เพื่อนพี่เฉิน
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะเพื่อนมันไม่มีปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย
แรงมาก
โอ้ย
ปล่อยกบโชว์เลย
เขากำหมัดแล้วค่ะอาโคยอาโคยใจเย็นนะคะอาโคย
โทษทีโทษทีอารมณ์ขึ้นเลย
ดำพี่ไปนอพี่ไป
แต่เขาบอกว่าคือเขาแต่งตัวอย่างนี้นี่คือจับกลับจากทองหล่อนี่ตามเป็นฝูงเลยนะ
สัมภเวสี
ไม่ใช่ครับสุนัขครับง่าย
อ๋อ
ไอ้BunReuang มึงอยู่ในกรงกับกูเนี่ย
โทษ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 ดิ
นะมันขาด6 กล่องอ่ะมันหายไปทำไงอ่ะนะ
มึงคุยกับใครเนี่ย
อ้าวก็ผมเรียกน้าไง
ขาดอะไร6 กล่องไม่มึงรู้จักกับกูเหรอ
ก็เมื่อกี้ผมเรียกน้าศิลาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้คุยกันแล้วนี่พี่
เอาไม่ใช่แล้วมึงขาดกล่องอะไรอ่ะขาดกล่องอะไร
ทำไงอ่ะ
มึงขาดกล่องอะไร เอาไอสัตว์มึงขาดกล่องอะไร
เอา
มันจะดูยังไงว่าขาดกล่องไงอ่ะ
กูจะรู้มึงไหมล่ะเฮียก็มึงขาดกล่องอะไรล่ะ
ตอนเนี้ย
ใครวะเนี่ยคนตีนเหลือเกิน
ขาด 6 กล่องใช่ไหม
เปิด10,000 ลูกแต่ได้กล่องมาแค่ 9,994
ต้องไปบอกนายกอะโทรไปเบอร์005 ตัวแล้วก็บอกว่าขาด5 กล่อง
6
6 กล่อง
เอาคุณแควก
ครับสิริผมเดินมาจาก
อ๋อ กาชาหายต้องไม่บอกนายกใช่ไหม
ใช่ครับ มีอะไรก็ต้องบอกนายกครับ
เขาจะทำไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เราต้องบอกไว้ก่อนน่ะ
ใช่
ว่าแล้ว
ผมไม่หารผมไปละ
แต่นายกไม่ค่อยทำอะไรนะเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้ผมไม่รู้นะ
สรุปว่าพี่มีน้ำอาหารแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
ครับ
มีเท่าไหร่
มี
อันนี้ชื่ออะไรนะอันนี้ชื่ออะไรนะ
12 อัน12 อัน เชื่อคุณครับนะเชื่อคุณครับนะ
เชื่อคุณเหรอ
ครับฝาก
หิวข้าวไหมหิวข้าวไหม
หิวครับ
แป๊บนึงนะ
พี่ชายครับ ถ้าเกิดสมมติเราเปิดกาชา
เฮ้ยมีอาหารเม็ดเหลือเปล่า
นะครับ ผมเป็นคนครับนะ
เอ้าแล้วจะกินอะไรล่ะ
พี่ครับ
กินพวกสเต็กอะนะ
ถ้าผมเปิดกาชาแล้วมันได้
กินหรูเลยกินสเต็ก
เงี้ยผมเปิดเฉพาะในนี้
กินสเต็ก
ใช่ปะหรือข้างนอกก็ได้
แบบติดกระดูกไหม
ไม่ชอบติดกระดูกครับชอบติดมัน
ขอบคุณครับ
ขอแบบมี
แล้วจะเอากระดูกอ่อนหรือว่าเอากระดูกแข็งชอบแทะไหมถามก่อน
นะครับ
จะหนักไหมอ่ะ
ไม่ใช่กระต่ายครับ
นั่นดิ
ป่าหรือเปล่านะ
ไม่ใช่กระต่าย
กระดูกสังเคราะห์ไหมกระดูกสังเคราะห์มีนะคะกระดูกสังเคราะห์ไม่แข็งมาก
เอาสิริเมื่อกี้ไหนบอกมีพวกเดียวกัน
เปล่าอันนี้แนะนำผลิตภัณฑ์น่ะมันแบบนวัตกรรมล้ำหน้าแล้วสมัยนี้
อ๋อ
อย่าคิดเป็นอื่นไกลฉันไม่ได้หวังว่าจะพูดจาอะไรกับและดันคุณขนาดนั้นจะแนะนำเสนอผลิตภัณฑ์เท่านั้นเอง
เน้นรัวเชียว
มาเวจริงจังนะ
นี่มึงล้อเลียนลูกกูเหรอ
อ้าวลูกนี่ลูกน้าศิลาเหรอครับ
ใช่ ป้าป๋าชื่อศิราลูกชื่อสิริ
ป้าป๋าดุเนอะ
แล้วส่วนมึงอ่ะหน้าเหมือนกะปิ
โอ้ย
แรงมากแรงมากไปต่อยโกงคนหนึ่งเดี๋ยวมา
กะปิมาไงวะ
สวัสดีครับนะ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้เราเป็นใครเนี่ยอามามิยะเหรอ
ครับ
บอก
อามากิง
อามากิง
ครับ
มีดาบไหม
ยังหารวบของทำอยู่เลยฮะ
อ๋อ แล้วเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราอ่ะสองสามคน
อ่ะค่อยเปิดก็ได้ใช่ปะ
ไม่มีครับอามากิงต้องเดินสายคนเดียวครับ
อ๋ออยากเป็นหมาบ้า
ใช่
อ๋อแต่อย่างน้อยก็ควรจะฉีดวัคซีนหน่อยนึงนะ
นะผมดูอะไรให้ผมเปิดอะไร
วัคซีนอะไรครับ
เลือกได้เลยครับซีโนแวคหรืออะไรก็แล้วแต่
โอ้ จากใจเลยไม่เอาดีกว่า
ครับโชคดีนะครับอามากิง
ครับขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณ35 ดาวด้วยนะครับ
บอกพี่เขาว่าอาโคยนะเขาจะเปิดสร้างบ้านน่ะ เสาเข็มเขาจะปักเป็นแบบว่าเสาเข็มทองคำ เสาเอกเสาเข็ม
ไอโคยมันเปิดกี่ลูกกันลูก
10,000
10,000 ลูก
ใช่
โหมึงมีฐานะนี่หว่าไม่น่าแต่งตัวโง่ๆเลยนะไอโคย
ใจเย็นนะมันเป็น วัยรุ่นทองหล่อนะไม่เข้าใจ
พี่ชายฮะถ้าเปิดกาชาแล้วน้ำหนักมันจะขึ้นไหมอะครับ
ไม่นี่มึงแต่งตัววัยรุ่นทองหล่อหรือนักสู้พันข้าวเหนียวเนี่ย
ถ้าเปิดกาชาที่มันเป็นยิบย่อยใช่ไหมน้ำหนักจะขึ้นไหมอะพี่ชาย
ถ้าเปิด
กาชาน้ำหนักไม่ขึ้นแต่ถ้าเปิดกล่องอะที่มันให้มาขึ้น
อ๋อ
ครับ
ไหนผมดูแชทให้ผลแป๊บนึง
ทางกล่องก็คือยังไม่ต้องเปิดก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ครับ
โอเค
น้ำหนักผมมันเลย limit ไปนี่มันเป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเค
คนเปิด
ไม่เคยดูโฆษณา M100 เหรอไม่มี
limit ชีวิตเกินร้อยใช่ไหมฮะ
กินแต่ลิปโก้ครับ
แต่คนถามเหมือนไม่ค่อยเกิน ถึงร้อยไหมอ่ะ BunReuang ช่วงนี้
เอ้า
ไม่แบบเหมือนแบบไม่ใช่
พี่คุณเอาหน่อยพี่อาคุณเอาหน่อย
เฮ้ยกูถามอยู่ในเรื่อง
เสร็จยังพี่ชาย
ไปโชกุน
ถ้าพี่อยากได้กล่องพี่อยากเปิดแบบไหนก่อนอยากได้แบบของดีเลยไหม
เปิดเงินก่อนได้ไหมเงินปะ
เงินสีคือสีเขียวมันนี่เปิดไปเลย
โอเค
ได้
โอ้เงินมึงยังสะกดไม่ถูกร้องวัยรุ่นทองหล่อ
ได้นะน้าดิสผมนะ
อะไรกูไปดิสอะไรมึงฮะ สรุปมึงมาจากที่ไหนเนี่ย
ไปดิ
ทองหล่อหรืออันกออิดะ
ทองหล่อนะทองหล่อ
ซอยอะไร
ฮะอะไรนะนะไม่ได้ยิน
อะไร79ก็ไม่รู้วันนั้นเขาบอก
ซอยอะไรซอยอะไรซอย79มึงทองหล่อวัยรุ่นทองหล่อซอยอะไรอ่ะ มึงแอบอ้างมาเนี่ย
คิดไม่ทันครับนะ
ไอ้นี่มึงไอ้คุณที่เป็นไอ้นี่หรือเปล่าไอ้คุณ ใช่ป่าวะใช่ไอ้คุณเดียวกันป่าวะที่ชอบอยู่เชอร์เบตป่ะ
ไม่ใช่ครับนะไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ครับคนละคุณ
มันไปแต่ทีเด็ดก็
มันมีเหมือนจะมีเพื่อนในเฉินคนหนึ่งอ่ะที่ชื่อไอ้คูณหรือไอ้คุณเนี่ยจำชื่อไม่ค่อยได้
อ๋อ
เออ
มันไปกับใครอ่ะไอ้คนนั้นมันไปกับใครอ่ะนะ
ไอ้คนชื่อเฉินเหรอ
อ่าใช่เฉินไปกับใครอ่ะ
ไปชื่อกับคนชื่อคูณกับคนชื่อบังอะไรสักอย่างนึงเนี่ย
อ๋อ แล้วทำไมน้าถึงรู้อ่ะ
เอารู้มันเคยเล่าให้ฟังไงเขาบอกว่าตอนนั้นอ่ะเดินกันไป 3-4 คนใช่ไหม เนี่ยเดินกันไป 3-4 คนมีเด็กได้เด็กกับทุกคนเลยยกเว้นเพื่อนมันคนหนึ่งชื่อไอ้คูณคูณอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกมากัน3 คนใช่ไหม ไอ้เฉินก็เลยตอบไปเปล่ามา4พอเขาก้มลงมาอ๋อมา4จริงๆด้วยค่ะ
ได้มา4 คน
ทีเดียวบล็อก
นี่คือเหมือนเขาดูถูกเลยว่าตัวเล็กนะ
ใช่หรือเปล่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่าไม่น่าใช่หรอก
มันนั่นเปล่านะมันตัวมันเล็กเปล่านะไอคนนั้นน่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันดิ น่าจะเข้าใจผิดแหละ
ครับ ลูก คุณพ่อสิริน่ากลัวนะ ดุน่าดู
เขาไม่ได้น่ากลัวเขาเป็นคนพูดอะไรแล้วพูดตรงๆน่ะ
พูดตรง
มีพฤติกรรมที่แบบว่าไม่ค่อยล้อหลอกผู้อื่น
อะไรเงี้ยผมแลก
พูดอะไรก็
กล่องของอาคุณหาย
คิดจริงอย่างที่เขาพูดนั่นแหละ
กล่องอะไรเขาหายไป
สังคมต้องเป็นแบบนี้แหละคุณอาโคย
กล่องอะไรอ่ะ ไม่รู้มันใช้เว็บไหนไงให้พี่เบลคืนดีกว่าเรื่องกาชา
เป็นคนตรงๆเหมือนกันคน
ไม่รู้เรื่องว่ะ
ตรงอย่างไรน่ะ
พี่ชายมีโทรศัพท์
ตรงจัดเลย ช่วงนั้นตรงมากไปกินเบียร์เขาช่วงนั้นโอ้โหเมากึกเลย
ฮะ
เมากึกเหมือน
มึงพูดอะไรเนี่ยทำไมพูดเบามากเลยคอมึงเบามากเลยอ่ะ
ตอนที่กูเปิดที่อะไรอยู่เปิดวิปเปอร์นี่หว่า
ไอ้เต้าผอว่าไง
พูดอะไรมึง ทำไมมึง
ผมเปิด คอวิปเปอร์อยู่ขอโทษครับนะ
อ๋อ เป็นมารยาทดีนะเนี่ย
ครับ
เปิด normal ก็ได้พี่
น่าจะเรียนมาเยอะใช่ไหมเราอ่ะ
ใช่ครับ
มารยาทเราดีมากเลย ที่จบจากที่ไหนมาเนี่ย
จบจากสิงคโปร์มาครับ
อะไรนะ
สิงคโปร์ครับ
ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วครับคิดไม่ทันครับ
แบบพนมเปญอะไรเงี้ยไม่มีแล้วเหรอ
ได้ เงินอ่ะไอ้กล่องเงินมันได้เงินมากสุดเท่าไหร่
พี่เติม10,000พี่ต้องได้เกือบถึงล้านอ่ะ ถึงจะครบเอ้ยถึงจะคุ้มอ่ะ
เฉพาะเงินใช่ไหมเฉพาะกล่องเงิน
ใช่ ก็เปิดไอ้นี่นะเป็นหมื่นลูกอ่ะ ตอนนี้พี่ได้เท่าไหร่แล้ว
700,000 ละ
ไอ้บุญหลง
ฮะ
ดูหน้ามันดิ
ทำไมอ่ะ
หน้ามันแปลกๆวะวะ
เหมือนคนเลย
หน้ามันเหมือนกีบอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ กีบดอกกุหลาบชนิดหนึ่งอ่ะ
ต่อยไม่ได้หรอกโดนคนอื่นนะ พี่ตัดก่อน ไปเลย ยาวเลยนะ ออกมาแล้ว
เอาไปไหนมา แม่เพื่อนเหรอ
เปล่าครับนะ
เป็นไรอ่ะทำไมเราดูเงียบๆนิ่งๆเราเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าซึมเปื้อนเฉย
ๆที่บ้านเขาแม่ผมสอนมาว่าอย่าคุยกับคนแปลกหน้านะ
อ๋อ
ครับ
ตอนแรกแม่งทักกูเอง เจริญเถอะ เจริญเจริญแล้วเพื่อนแต่ละคน
นะที่นี่กดไฟแดงนี่มีแม่นะ
อะไรนะ
ไฟแดงไฟเขียวพวกนี้มีตำรวจจับไหม
ขนาด
มีตำรวจแค่คนเดียวที่จับไฟแดง
ใครอะนะ
เดี๋ยวมึงก็เจอ มึงมากี่โมงล่ะถามก่อน
อันนี้คุณร้องเพลงทิปอยู่เหรอ
มาช่วงบ่าย
อ๋อเดี๋ยวมึงก็คงเจอ
กาชาครับ
ฮะ
ที่เบิกกา
พี่เสียงเดียดเฉยๆ
ครับ
เงินเท่าไหร่แล้วล่ะ
มันไม่เสียบแจ็คครับเลยไม่มี
เอาเหรอโทษ
จ่ายไฟแดงไหม
อันนี้เสพหรือว่ายังไงคะเสพมาไหม
ร้านสามเหรอ
ครับ
ไม่พอหรอก
ว่าเป็นเสพ
อยู่เมืองนี้อาทิตย์เดียวร้านเดียวก็หมด
ครับ
เสพใช่ไหมเสพมาใช่ไหม
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
เสกครับ
แต่ยังไม่ทันใช้เงินก็ออกไปก่อนก็ได้
เสพครับ
เสก
ทำไมนะครับนะ
เสกข้าวสาร
อ๋อมันแล้วแต่คนเรื่องนี้มันแล้วแต่คน
เลโซครับ
ใช่
เสกเลโซ
ใช่ครับ
ไม่ใช่คุณเดียวกันปะเนี่ย
คุณไหนครับนะ
สนใจเป็นสากกระเบือ
คุณชนิด
ฮะ สากกระเบือ
ฮัลโหลครับพี่ชาย
โอเคโยนเฮียอะไรไปไม่ทันเลย
อะไรครับ
ไม่เอาเฮียอะไรเลย
น้ำหนักในตัวมันเกินมันจะเป็นอะไรไหมอ่ะ
ผมกลัวโดนน้าด่า
เกินเป็นไรไหม
ใช่
ก็ต้องเคลียร์
ปกติเราด่าคนเป็นไหมอ่ะ
ให้ไม่
เป็น
โอ้โหผมไปรับเมื่อวานใช่ไหมนะที่สนามบินอ่ะโอ้โหพลาดเลยอ่ะ
นั้นเมาไง
เขาเมาเครื่องหรือเปล่าเรือเมื่อวานอ่ะ
ซื้ออาหารไม่ได้
ใช่ครับก็น้ำหนักเกิน
อย่าเมาบ่อยนะผมว่า
เกี่ยวอะไรกับพี่เสกครับเนี่ย
หลอดน้ำเป็นหลอดยังไงนะพี่ชายขอถามโทษที
หลอดน้ำมันไม่มีครับมีแต่หลอดอาหารนะครับ
หลอดน้ำมันจะเป็นพลาสติกนะ
อ๋อใช่
ใช่แต่ว่าช่วงนี้อนุรักษ์ใช้เป็นกระดาษแทน
นะก่อนหลอดน้ำกระดาษมีด้วยนะ
กล่องเงินพี่เหลือเท่าไหร่อ่ะ
น้ำหนักตัวเท่าไหร่ครับ
ไอเฮีย
ตอนนี้50ได้แล้วมั้งครับ
เฮีย
70
มีตังค์เท่าไหร่ละ
ไม่มีผมเพิ่งเข้าประเทศมาเลย
1.6 ล้านละ
โอ้โห
เคลียร์ของให้หมด
ใช่เดี๋ยวค่อย
นี่กล่องเงินใช่ไหมพี่ผมว่าน่าจะคุ้มแล้วมั้งถ้ากล่องเงินอ่ะขึ้นไป1.6 ล้านอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
นี่คือเหลืออีกกี่กล่องครับกล่องเงินอะพี่
48 กล่องเรื่อง
รถมาละคันหนึ่ง
คือพี่ได้รถแล้วคันหนึ่ง
ได้ละคันหนึ่งละ
ขับรถเป็นหรือเปล่าเนี่ยเราอะ
ขับเป็นคำนะ
ขาถึงเหรอ
โอ้โหแรงมาก แรงจัดจัด
ผมบอกให้ซื้อซีวิกนะ
ไม่ใช่จะถามก่อนว่านี่ปกติเวลาขับรถนี่ใช้
มาใครหลุดมาใครหลุด
สมุดหน้าเหลืองไหม
ซีวิกที่ชนไก่นี่
ชนเสาบ้านเสาบ้าน
เสาบ้านปะแล้วเห็นอยู่
นั่นเพื่อนผมเมาเพื่อนผมเมา หวังดีนะอยากมาถอยรถให้
มันก็บอกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นคุณเดียวกันแล้วแหละใช่ไหมที่ใช้สมุดหน้าเหลืองตอนขับรถ ใช่ไหม ที่เอาไว้ลองตูดอ่ะ
อ๋อ มันไปหาทางไงนะมัน
อ๋อสมุดหน้าเหลืองมันเอาไว้หาเบอร์
หาเบอร์พวกเบอร์พวกที่อยู่อะไรพวกเนี้ยนะ
อย่ามาเนียน
สมัยก่อนเขานั่นไงนะมันไม่มี GPS ไง GPS ทุยกูพูดเชี่ยกูเนี่ย
เขาเริ่มแผ่วแล้วนะคะก็แบบเหมือนกับว่าเขาดูพูดซอฟๆลงนิดหน่อยสงสัยเหนื่อย
ใช่น่าจะเหนื่อยแหละเรื่องทางเหนื่อยช่วงนี้เหนื่อยนะ
ครับ
ไหมช่วงนี้ทำงานเยอะใช่ไหม
ใช่ครับช่วงนี้เหนื่อยครับ
เจ็บที่ซี่โครงหน่อยไหม มีอาการเจ็บซี่โครงหน่อยไหม
ก็มีพฤติกรรมลุกลี้ลุกลนแล้วค่ะ
ใช่ใช่ลุกลี้ลุกลนมากเลย ช่วงนี้เจ็บซี่โครงหรือเปล่า
ไม่เจ็บครับนะ
ปกติเรากินเหล้าปะเนี่ยกินเหล้ากินเบียร์ไหม
กินบ้างครับกินบ้างครับนะ
กินบ้างเหรอ
กินข้าวสังคมครับนะ
บอลครับ
กินข้าวสังคม
มาส่ง
ครับ
บอล
ใครทุบโต๊ะ
นั่นน่ะสิ
ก็เนี่ยเขาหัวผมเหลืองๆ
อันนี้เงิน
หัวเป็นไฟอ่ะ
เงินแดงคือกล่องไหนบุญเรือง
สีแดง Drug Bunny The Tree Bunny สีแดงค่ะสีแดงแรงฤทธิ์
ครับ
อันนี้เปิดกล่องเงินหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วครับนะหมดแล้วครับ
ผม
พี่ก็เปิดเงินแดงเลยก็ได้พี่
ขายปู50 ลูกครับ
บุญเรืองเอาส่งข้าวครับ
ครับ เลข
5 ซื้อกี่ลูกเนี่ย
571
ซื้อ10,000 ลูกครับนะ
เท่าไหร่ครับ
คือเราคิดว่าเรารวยเหรอหรือว่าอะไร
571เลขเราเลขเท่าไหร่
ไม่รวยครับ
ไม่เราจะโชว์ทำไมเนี่ยฮะเราจะโชว์ทำไม
ผมขออีกที
เอาก็น้าถามผม
อ๋อก็ถูกไงก็ใช่ไง
ครับ
อัน
รู้นี่ว่าถาม
2,300ครับเลข611
มันบ้ามันเนี่ยลูกดูมันดิ
ใช่ รวยแบบนี้ขอเกาะแข้งเกาะขาหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
โห10,000 ลูกได้แค่1.7 ล้าน
ทำไมนะมันน้อยใช่ไหม
นะ คนที่แล้วเปิดไป1,000 ลูกได้มา5 ล้านกว่า
โอ้โห
โหถามจริงนะ
ใช่อยู่ที่คนด้วยแหละ
นายกเปิดหรือเปล่าน่ะ
มันอยู่ที่คนมันอยู่ที่คน
อยู่ที่คน
ใช่
พี่เปิดเงินแดงยังพี่อาคุณ
เปิดแล้วครับ220,000นี่เยอะไหมตอนนี้
ได้อยู่มาพี่
ไอเรืองดูให้หน่อยดิเรืองอันนี้กางเกงมันยาวหรือว่าขาเขาสั้นเนี่ยดูให้หน่อย
My god โอ้ my god
แหม
ไม่อาจจะคุมขาหรือเปล่าพี่เดี๋ยวผมก้มดูให้
อ๋อ fashionista เหรอ เออเฟี้ยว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 แปลกใหม่แปลกใหม่แปลกใหม่มากเลย
หนูไปก่อนแล้วหนูไปขายของก่อน
โอเคลูก
ดูแลตัวเองด้วยนะคะระวังนะคะบอกว่า
โอเค
เดี๋ยวทองหล่อเขาจะยุบทองเราน่ะ
โอเคได้เลยลูก
พี่ชายครับ มีใครเอาแร่ทองไหม
ทองเหรอ
ไม่ใช่แร่ทองแร่แดงครับ พวกแร่แดง
แร่แดงอ๋อแร่แดงไม่เอาครับผม ปกติเอาแต่ทองนะ
ครับขอเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมนะ
ฮะ
ขอเบอร์โทรศัพท์น้าได้ไหมครับ
เบอร์โทรศัพท์จะเอาไปทำอะไรถามก่อน
เอาไว้ติดต่อเฉยๆครับนะแบบเผื่อมีปัญหาอะไรครับ
เอาไม่ได้บอกเลยนะว่าจะช่วย
เอาเหรอก้าว
เอาไปก่อนก็ได้ไปไปไป8สงสาร82587
ไวไปครับนะ ขออีกทีนึงครับ
82587
นะครับ32445ครับนะเบอร์ผมครับ
ควายจริงๆเด้อ
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.